ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดสามชุก นี่ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเดินเที่ยวตลาดสามชุกนะพลอย แต่จริงๆวันนี้วันธรรมดาของมันจะน้อย
ใช่คนก็น้อย
แล้วมันก็ร้อนด้วยตอนเที่ยง นะ
159จ้ะ อันนี้เนื้อผ้าอย่างดีนะคะคุณพี่ ใส่สบายไม่
ไอติมเมื่อกี้น่ากินนะ
ไหน
ไอติมที่ข้าวเหนียว
รู้จักข้าวหมากไหม
อยากกินน้ำร้าน
แล้วมันเมาเมาอย่างเงี้ยป่ะ
เอานี่ไง
ตัง
เรื่องฮะคาเฟ่ ร้านนี้อยากกิน
แม่ซื้อดิซื้อกาแฟดิ
หมดแล้วนะไม่ใช่ร้านนี้เหรอ
ซื้อกาแฟไหมอันนี้ทำอะไรกันนะพลอย
หมุนหมุนนะหนึ่งสองสาม โอ้
นี่จะเล่าประวัติสามชุกให้ฟังนะพาวซึ่งคนที่จะมาเฉลยประวัติสามชุกก็คือพาวนั่นเอง <laughs> ไม่เขาบอกว่าคำว่าสามชุกนะทุกคนมาจากสามสำที่หมายถึงแบบสถานที่อะแม่ ใช่ไม่รู้ภาษาอะไรแล้วก็ชุกที่หมายถึงแบบชุมแบบคนมาชุกชุมมา คือตรงเนี้ยมันจะมีท่าเรือขนส่งสินค้าอย่างเงี้ยก็เลยเรียกว่าสามชุกก็เลยเพี้ยนเป็นสามชุก เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวต่อกันทุกคน
00 น.หรือบ่าย 3 โมงเย็นณ วัดมนโพธาราม ทางเจ้าภาพก็กราบเรียนเชิญนะครับท่านรู้จักและนับถือ และอีกหนึ่งเรื่องครับในวันนี้นะครับในเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
สวยอ่ะ
มันมีโค้กเย็นเจี๊ยบ
จริงเหรอมีโคกวุ้นป่ะอยากกิน
เออ
ไปซื้อโคกเย็น แก้วคือใหญ่คือแบบแก้วใหญ่มาก 你茶一茶多少钱？对。ชอบส่งบ้านแบบนี้มากเลยมันแบบสวยดี หรือว่าแลนด์มาร์คอาจจะเป็นท่าน้ำหรือเปล่าแบบสามชุกเนี่ย
ตาน้ำเธออยู่นี่หรอหรือว่าเขาทำเล่น
ทำเล่นเปล่า
อันนี้คือตลาด100 ปีแม่
ฉลาด100 ปีซึ่งเรามาเราก็จะเป็นกี่ปี
เป็นพันปี
เพราะว่าเราอายุคนละ100 ปี สามชุกสามใจ
ก็พัน
บ้านขุนจำนงจีนารักษ์ เขาคือใคร อุ้ยมีริมน้ำด้วยอ่ะหอย นั่นคือขนมน้ำตาลเหรอเฮ้ยยังลี่
ขนมน้ำตาล
ของเล่นสมัยก่อนเจทันเล่นไหม
กระเป๋าสวยนะวิเวียน
อืม
กระเป๋าสวย
อืม
ไปดูข้างในไหม อุ้ยอันนี้วิเวียนชอบกินไหม
เพิ่งไปเล่นบ้านผีสิงมาแล้วแบบมันเกาะเต็มเลย พาทุกคนมาเดินดูแม่น้ำท่าจีน
อ่ะวิริยาจะเป็นลมใช่ไหม
ออมสินเหรอ เอ้ยออมสิน กระปุกเหรอ โอ้ยก็ของเล่นสมัยเด็กๆน้ำพริกแม่จิ๋ม ดีนะเขาเขียนเป็นน้ำพริกแม่จิ๋มพลอยเขาเขียนเป็นน้ำจิ้มแม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัดกับจีน EP ที่888นะทุกคน
ใครเห็นหน้าไม่ตอนแบบ
ไอ้พลอย พลอยทำมาเร็ว จะให้พาวอ่านภาษาจีนให้สมาชิกในคลิปฟัง พาอย่างตัวเนี้ยตัวข้างหลังเนี่ยตัวข้างหลังเราตัวข้างหลังเราเนี่ย
อะไรเฉิง ฟ้าบางเฉิง ตั้งคิงหัว
อันนี้ก็ฟ้าเฉิง แม่เคยเล่นตุ๊กตากระดาษปะ
เออ
นะ ตอนเด็กๆอ่ะ
โอ้ฉันเล่นมาซื้อ
เคยเล่นปะ แต่ตอนนี้มันยังมีขาย
ฉันมีเยอะมากบอกเลย
นี่อันนี้ด้วยบ้านอ่ะชอบต่อตอนเด็กๆ
ก็แบบว่า มันเหมือนกับว่ามันเยอะไปอย่างเช่นจิ๊กซอว์ที่ต่อแบบว่าเป็นพันตัวอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงแม่
ก็พ่อกับแม่เป็นคนต่อค่ะ <laughs> ลูกเขาไม่ได้ต่อ
แต่ใครซื้อเป็นใครเป็นคนซื้อมา
อืม ฉันน่ะแบบอยากได้ไง
แล้วตอนเด็กๆเจเล่นอะไรดีดลูกแก้วเคยเล่นไหม
เคยเล่นลูกแก้วขุดหลุม
ตุ๊กตากระดาษมันเกเล่นไหม
เคยเล่น
ขุดหลุมทำไมแม่
ขุดหลุมแล้วก็ทำเป็นรางแล้วก็เราทอยลูกแก้วออกไปไงเออ
จริงเหรอนี่แค่โยนอย่างเดียวเลยนะตอนเด็กๆอะ
เออ
เลิศอยู่นะ กินข้าวหมากก่อนกลับไปแม่
ให้น้อง
ก็สำหรับทริปเดิน ตลาดสามชุกวันนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคน เนื่องจากว่าเรามาวันธรรมดาก็ของมันก็จะไม่เยอะมากเท่าไหร่เราก็เดินได้ระยะหนึ่งแต่ว่าก็ได้สัมผัสวิถีชีวิตแล้วก็แบบความเป็นแบบ โบราณนะตลาดร้อยปีถือว่าสวยมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อนทุกคนฝากตลาดสามชุกไว้ด้วยฝากกด Subscribe ด้วยบ๊ายบาย